รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คู่ซ่าปลาไพวันนี้ลงพื้นที่ช่วยเหลือคุณยายวัย แปดสิบเจ็ด ปี หลังผีสิงร่างทรมานนานกว่า สอง ปี
ตอนกลางคืนแกจะไม่ค่อยนอนแกจะขอของกิน
บางวันก็ร้องเรียกกินของดิบเหมือนไม่ใช่ยาย
ของแรงหมอปลาอาการหนักที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา
ในบ้านนี่มีผีด้วยอะ เยอะปะเนี่ย เออ แย่มากเลยเนี่ยใจจะขาด
และอีกครั้งที่ครอบครัวต้องตัดสินใจ
ถ้าจะให้ทีมคู่ซ่าปลาไพช่วยอ่ะ มันก็คือต้องแลกกับชีวิตยาย
คู่ซ่าปลาไพวันนี้ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากครอบครัวหนึ่งให้เข้าช่วยเหลือคุณยายวัย แปดสิบเจ็ด ปีที่มีอาการแปลกๆเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตอนกลางวันนอนเหมือนคนจะตาย ส่วนตอนกลางคืนจะลุกขึ้นมารำ
แกแบบแกไม่ไม่ไม่อยากนอนแต่แกนอนไม่ได้ จะจะหมุนอยู่อย่างนั้นน่ะ บางทีก็แบบ ไม่ไม่ไม่นอนเลยอ่ะสามวันสามคืนน่ะแกไม่นอน ถ้าลูกมาแกก็จะเรียกเรียกมาเรียกไม่ให้นอนอ่ะต้องมาอยู่ข้างๆยายอ่ะ ไปหาหมอแกก็ไม่นอนนะหมอบอกว่าแกไม่นอนเลยแกจะเป็นรบกวนคนไข้ข้างๆอ่ะแกจะเดินไปเรียกคนนู้นคนนี้แกไม่ง่วงอ่ะ ให้หลวงพ่ออะไรมาลดน้ำมนต์อะไรให้แกก็นอนหลังจากนั้นแกก็เหมือนเหมือนไม่ใช่แก ถ้าเห็นลูกหลานเดินแกจะเรียกเลย แกคงไม่ได้กินข้าวเอาข้าวมาให้กูกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหนึ่งปีสองปีมานี้คือเขาจะกินเยอะเป็นพิเศษครับโวยวายตอนกลางคืนขอของกินเดี๋ยวเขาขอนู่นขอนี่ขอนั่นนะครับก็ดูมันแปลกๆครับบางทียายแบบอายุป่านนี้คนแบบแถวบ้านเขาก็ไม่กินเยอะขนาดนี้บางวันกินนมวันละสี่ห้ากล่องอะไรเงี้ยครับ
แรกๆก็ปกตินะคะแต่คือ เขาจะกินเยอะก็จะมีหลักๆคือของหวาน มีบางวันก็ร้องเรียกกินของดิบก้อยดิบๆอะค่ะ ที่ผิดสังเกตหนึ่งเป็นแววตาค่ะบางทีจะแข็งมากเหมือนไม่ใช่ยาย สองนี่คือคำด่า ถ้าไม่เอาของให้เขากินเขาก็จะด่าแล้วก็นอนไม่เป็นเวลา บางทีกลางวันนอนแต่กลางคืนไม่นอนเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวได้เดินทางไปหาหมอปลาที่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือมาก่อนแล้วแต่ทางครอบครัวไม่เชื่อว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างของคุณยายไม่ใช่ตัวของคุณยายตามที่หมอปลาได้บอกไว้ แต่หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนทางครอบครัวได้ร้องขอความช่วยเหลือมาอีกครั้งเพื่อให้หมอปลาช่วยลงพื้นที่พิสูจน์สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นและเข้าดูอาการของคุณยายอีกครั้ง
แต่
แล้วก่อนหน้านี้เห็นมีพาไปหาหมอปลามาที่บ้านใช่ไหมครับ
อืมหนูไปเองหนูไม่ได้พายายไปคือเหมือนไปให้เขาไปช่วยเหมือนเราก็เอาเอาหมอมาเอาพระมาแล้วก็คือแกก็ยังกลับมาเป็นสภาพเดิมหนูก็เลยเลือกที่จะทักมาหาหมอปลาเพราะว่าหมอปลาจะมาที่สารคามหนูก็เลยทักมาค่ะ
วันนี้หมอปลากับป้ารัตนาเดินทางมาถึงจังหวัดมหาสารคามซึ่งภรรยาบินไปเกาหลีทนายไพศาลไปเป็นสาหร่ายอยู่ในทะเลไหนก็ไม่รู้ ได้แค่ป้ารัตนามา เคสเนี้ยถ้าย้อนไปเมื่อหนึ่งเดือนฝ่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยไปปรึกษาผมถึงเรื่องของพฤติกรรมยายซึ่งวันนั้นน่ะผมแนะนำว่ามันต้องทำพิธีอ่ะปลดปล่อยยายซึ่งในตัวร่างยายมันไม่มันไม่ใช่ยายเลยแต่เหมือนคนที่ไปปรึกษาเนี่ยแบ่งรับแบ่งสู้เขาบอกว่าอ้าวยังไม่เป็นไรหมอถ้างั้นรอดูสักพักหนึ่งเป็นเดือนฝ่าก็เลยติดต่อผมมาใหม่เดี๋ยวเราไปดูว่า หลังจากที่เราไปคุยกับยายเนี่ยครอบครัวเขารับได้ไหม อย่างที่เราเคยพูดก่อนนั้นที่เขาไปปรึกษาผมนะ ป้า ป้าพร้อมไหม
พร้อม
โอเควันนี้
พี่ชายรู้เรื่อง
ไม่เหนื่อยบอกเลยว่าถ้าเมียไม่อยู่ทนายไม่อยู่ชิวๆฮะ ป้าป้า ป้าทำพิธีอะไรอะ
บอกกับพระให้รู้
บอกกับพระให้รู้ว่าไง
ความจริงคืออะไรในบ้าน
และความจริงคืออะไรอะ
ก็เป็นน้องพี่ศักนินรัตดาวาสนาดานัยมโนด
อืม โอเค ตอนนี้ พอเริ่มเข้ามาก็เริ่มแย่ ถ้าเข้าแบบนี้คือไม่ใช่ตัวยายเลย แย่ ขออนุญาตถามหน่อยดิ ทำไมต้องมีด้ายมงคลกับสายสิญจน์คล้องคอกับคล้องแขนกันวะ
เอาหลวงปู่มาลดน้ำมนต์ให้แกไม่ได้นอนแกว่าแกนอนไม่ได้
รถ แล้วพอ แล้วพอรถก็เหมือนเดิม
ก็นอนได้สี่ห้าวันแล้วแกก็จะกลับเหมือนเดิมอีก
ทรมานมาสองปีแล้ว
จ้ะแกไม่ได้นอนบางทีก็หกคืนห้าคืนหกคืนกลางวันด้วยเนี่ยเนี่ย นอนไม่หลับ
ป้า ป้ามาช่วยผมหน่อย ตั้งนึง
เพื่ออะไรอ่ะ
มานั่งนี่มาช่วยตรงนี้
ไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะ
จ้าจ้ามาช่วยหน่อย
ไม่ใช่ชีวิตจริงนะนี่พูดได้เลยนะตำรวจพูดเรา เพื่อนพี่โนเขารู้อะไรดี
มานั่งเลย มานั่ง เอาละว่าไปไปอ้วก
ๆกูไม่อ้วกหรอก
ผมป้าไม่ได้ป้าอ้วกผมอ้วก
พูดนะอยู่บ้านจริงๆจะสวดแบบสับเลยพระสงฆ์สอน เขารู้ว่าเราเป็นคนดีนะรัตนาห่อเลใคร ว่าด่าเธอมาสวดที่บ้านและสวดบทนี้นะ คำศัพท์ที่เราอยู่เลย
ป้าดูยายนี่แกยายแกเป็นไรถามยายเด้อผมแย่
ไม่ต้องมาสอนหรอก
เขาว่าอะไรนะป้า ป้าเขาว่าอะไร
ไม่พูดมึงฟังหรอก ชีวิตจริงนะกูจะต้องคุยกับพี่น้องกูหมดเลยนะ
เดี๋ยว พี่
ดีๆทั้งนั้นเลย
ยายนอนห้องไหนอะ
ก็นอน
ขอดูห้องนอนยายหน่อย
ก็นี่แหละนอนด้วยกันเนี่ยแหละบางทีก็ห้องโน้น
เข้ามา แย่ ในบ้านก็แย่ว่ะพี่โอ้ย เออเออ เออ เฮ้ยแกนอนตรงนี้เหรอ ขอดูบนบ้านก่อนได้ไหม ในบ้านนี่มีผีด้วยอะ
แค่เพียงหมอปลาเข้ามาในบ้านได้ไม่นาน ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างในหลาย ๆ จุด และเริ่มมีอาการแย่ลงเรื่อย ๆ อย่างเห็นได้ชัด
เออ เออ มันสัมผัส วิญญาณอะทั้งสองที่เลยทั้งตัวของคุณยายและในบริเวณบ้าน ยังไม่เจอ แย่พอยังไม่เจอจะแย่เนี่ยทรมาน มันแย่มากเลยเนี่ย ในความรู้สึกตัวเนี้ย มันใจจะขาด
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าหมอปลาจะช่วยเหลือเคสนี้ได้หรือไม่สักครู่เดียวกับคู่ซ่าปลาไพ